ก็สู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาติดตามข่าวสารในโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ Coinbase ขู่ฟ้องนักเทรดคริปโตนะครับที่ฉวยโอกาสทำกำไรจากราคาสกุลเงินที่ผิดพลาดบนกระดาน โดยตามรายงานเขาได้บอกไว้ว่าวันที่ 29 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยผู้ใช้แพลตฟอร์ม Coinbase ประมาณ 1,000 รายใน รัฐจอร์เจียเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสในการทำกำไรเนื่องจากลาริซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลท้องถิ่นนะราคาอยู่ที่ 290 ดอลลาร์แทนที่จะเป็น 2.90 ดอลลาร์ซึ่งกินเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงบน Coinbase นะทาง Coinbase ในสหรัฐต้องการเงินคืนทว่าในความเป็นจริงแล้วกลุ่มคนที่ใช้ประโยชน์นะครับจากช่องทางดังกล่าวประกอบบนแพลตฟอร์มเนี่ยในสหรัฐมีเพียงแค่ 0.001% เท่านั้นนะครับความผิดพลาดครั้งนี้นะครับ มันเป็นของบุคคลที่ 3 โดย Coinbase เนี่ยเปิดเผยกับ CoinDesk นะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความกังวลอันยาวนานของผู้กำกับดูแลด้านการเงินนะซึ่งเกี่ยวข้องกับประเด็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับสถาบันโดยพันธมิตรภายนอกและ Coinbase ก็กำลังทำงานร่วมกับสำนักงานกฎหมายนะเพื่อให้นะครับเพื่อช่วยในการเรียกเงินคืนจากราคาที่แสดงผิดพลาด สิ่งนี้ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่ามันคล้ายๆกับในส่วนของ arbitrage เนาะที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดเรามีกระดานแค่กระดานเดียวเราก็จะไม่รู้ราคาของสกุลเงินที่แท้จริงบางครั้งมันจะมีราคาที่บางกระดานอัพเร็วบางกระดานอัพช้าอย่างเช่นใน Binance เนี่ยก็จะอัพช้ากว่า Bitkub ถูกไหมครับสมมติว่า Luna ละกันหรือ Dogecoin เป็น Dogecoin ละกันราคา1บาทแต่พอราคามันขึ้นใช่ไหมอาจจะเป็น1.50 บาทหรือ2บาทเนี่ยทาง Bitkub จะอัพได้เร็วกว่าแล้วบางคนเขาก็ใช้โอกาสนี้ในการโอนเหรียญไป Bitkub แล้วก็ขายทำกำไรนะครับแล้วก็กลับมาซื้อ Binance อันนี้เขาเรียกว่า arbitrage เนาะซึ่งมันมีความแตกต่างของกระดานแต่ละกระดานอยู่และในเวลาผ่านไปมันก็จะกลายเป็นสมดุลกันเองนะเพื่อมันมีการทำ arbitrage อย่างนี้แหละมันก็จะหาจุดสมดุลกันมาเมื่อเวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งเนาะ แต่สิ่งที่ Coinbase ทำแบบนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าเขาต้องการที่จะเอาเงินของเขาคืนแต่ในทางกลับกันแล้วคือ เราไม่รู้หรอกครับว่ากระดานมันผิดพลาดหรือว่าราคาของเหรียญมันพุ่งขึ้นจริงๆเมื่อเราเห็นว่าเฮ้ยราคาพุ่งแล้วเราถือไว้ตั้งแต่ราคามัน1ดอลถูกไหมมันขึ้นไป290ดอลเราจะไม่ขายเหรอซึ่งเราไม่รู้อะไรเลยเพราะเราแค่ราคามันขึ้นเราก็ขายสิแล้วเราจะเก็บไว้ทำไมในเมื่อตอนที่มันลงหรือว่าตอนที่มันเกิดระบบผิดพลาดเนี่ยหรือว่าในส่วนของเราโอนเงินผิดนะครับเราโอนเงินผิดเราโอนเงินไปแล้วมันไม่ถึงหรือว่าเกิดการ error ระหว่างการโอนเงินและเงินหายไปทางกระดานต่างๆไม่ว่าจะเป็น Coinbase อะไรเองนะรับผิดชอบตรงนั้นไหมก็ไม่นะครับเขาจะเขียนบอกเลยว่าในการโอนเงินผิดหรือว่าเกิด error หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเงินมันหายไปเขาจะไม่มีการรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องการจะเรียกเงินคืนกับในส่วนของนักเทรดก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะทั้งที่คนที่ทำระบบขึ้นมาคือเขาคนที่ทำมันผิดพลาดคือเขาเราก็แค่ขายซื้อตอนถูกแล้วขายตอนแพงแค่นั้นเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับระบบข้างในเลยอะไรประมาณนี้นะ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ Dogecoin พุ่งสูงขึ้นในรายงานใหม่นี้นะครับ โดยตามที่เขารายงานเอาไว้ว่านะครับเกอร์ Hasden นะครับอย่างเป็นทางการของ Babydogecoin นะครับแพร่กระจายคำว่า Meme Coin ถูกเพิ่มในการแลกเปลี่ยนคริปโตอีกหนึ่งรายในสัปดาห์นี้นะก็ตัวพอดีนะครับว่าผมว่าจะทำข่าวนี้พอดีเนาะ ตัว Babydogecoin นะครับจดทะเบียนใน ONUS นะครับ เหรียญนะครับพิมพ์เทียนสีเขียวขนาดใหญ่ ก็คือเขาพยายามจะบอกว่าพอถูกจดปุ๊บมันจะมีแท่งเทียนสีเขียวคือแท่ง ราคามันพุ่งนั่นเองนะครับ การสนับสนุน Dogecoin นะครับ ในครั้งนี้เนาะในส่วนของกระดานเทรดกระดานนี้นะเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูเนาะอันเนี้ยนะครับเขาก็บอกว่า new listing เนาะก็คือได้ทำการ list Dogecoin ลงไปแล้วนะครับโดยว่าBaby Doge นะครับพูดผิดนะครับต้องขออภัยด้วยตัว Baby Dogecoin เนี่ยพร้อมให้ใช้งานแล้วนะซึ่งออกแฟนๆในส่วนของBaby Doge เนี่ยก็ดีใจกันยกใหญ่ครับที่ Baby Dogecoin เนี่ยได้เข้าในกระดานของ กระดานเพิ่มนะครับโดย Baby Dogecoin นะครับเกิดจากแฟนๆของชุมชนDoge Meme นะก็คือเหรียญมีมเองโปรเจกต์นี้ถือกำเนิดขึ้นโดยแผนงานที่ทะเยอทะยานนะครับ ก็คือมีทั้งการกุศลในส่วนของ ช่วยน้องหมาน้องแมวอะไรพวกนี้แล้วก็มีตัว NFT แล้วมีตัว GameFi สำหรับตัวน้อง Baby Doge เนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรเนาะผู้ถือที่ถือBaby Dogecoin ไว้ก็สามารถที่จะได้เหรียญเพิ่มด้วยนะ ถ้าเกิดถือไว้เฉยๆก็ได้เหรียญเพิ่มด้วยนะฮะก็ไปถือในกระดานหรือว่าในส่วนของ ตัว Baby Dogecoin เองในหน้าเว็บของเขานี่ก็ถือว่าเป็นการคล้ายๆอาการ staking หรือว่าเป็นการฟาร์มอะไรประมาณนั้นนะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้อง Baby Dogecoin เนาะสำหรับใครที่ถือเหรียญนี้ไว้ก็ต้องดีใจด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย